การเตรียมความพร้อมจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนวัดจระเข้เผือก อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง ข้อมูลผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวัดจระเข้เผือก มีผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน หนึ่ง คน ครูสายการสอนจำนวน สิบสี่ คน ครูธุรการจำนวน หนึ่ง คน และนักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน ข้อมูลนักเรียนปีการศึกษาที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชั้นอนุบาลจำนวน ยี่สิบห้า คน ชั้นประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด คน ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สามสิบหก คน รวมทั้งสิ้นมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน ข้อมูลการฉีดวัคซีนของผู้บริหาร ครู และบุคลากรโรงเรียนวัดจระเข้เผือก ผู้บริหารได้รับวัคซีนเข็มที่สองจำนวน หนึ่ง คน ครูได้รับวัคซีนเข็มที่สองจำนวน ห้า คน ได้รับวัคซีนเข็มที่สามจำนวน แปด คน ครูธุรการได้รับวัคซีนเข็มที่สี่จำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรงได้รับวัคซีนเข็มที่สองจำนวน หนึ่ง คน ข้อมูลการฉีดวัคซีนของนักเรียนโรงเรียนวัดจระเข้เผือก นักเรียนอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งจำนวน สิบสาม คน เข็มที่สองจำนวน ห้า คน นักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งจำนวน สอง คน เข็มที่สองจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน มาตรการรองรับกรณีเปิดเรียนได้ตามปกติ หรือรูปแบบออนไซต์ โรงเรียนวัดจระเข้เผือกได้มีมาตรการดังนี้ หก มาตรการหลัก ดี เอ็ม เอส ที อาร์ ซี หนึ่ง เว้นระยะห่าง สอง สวมหน้ากาก สาม ล้างมือ สี่ คัดกรองวัดไข้ ห้า ลดการแออัด หก ทำความสะอาด หก มาตรการเสริม เอส เอส อี ที ซี คิว หนึ่ง ดูแลตนเอง สอง ใช้ช้อนกลางส่วนตัว สาม กินอาหารปรุงสุกใหม่ สี่ ไทยชนะ ห้า สำรวจตรวจสอบ หก กักกันตัวเอง เจ็ด มาตรการเข้มงวด หนึ่ง ประเมิน ที เอส ซี Plus และรายงานผลผ่าน เอ็ม โอ อี โควิด ต่อเนื่อง สอง Small Bubble ทำกิจกรรมแบบกลุ่มย่อย ไม่ทำกิจกรรมข้ามกลุ่ม สาม อาหารตามหลักสุขาภิบาลอาหารและโภชนาการ สี่ อนามัยสิ่งแวดล้อมตามเกณฑ์มาตรฐานทั้งอากาศ ความสะอาด น้ำ และขยะ ห้า School Isolation มีแผนเผชิญเหตุและซักซ้อมอย่างเคร่งครัด หก Zero Route ดูแลการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน เจ็ด School Pass สำหรับทุกคนในสถานศึกษา มาตรการรองรับกรณีเปิดเรียนได้ตามปกติ หรือรูปแบบออนไซต์ จากจุดคัดกรองหากพบนักเรียนมีอาการคล้ายโควิด สิบเก้า ให้แยกนักเรียนออกและติดต่อให้ผู้ปกครองมารับ รวมถึงจัดห้องพยาบาลแยกเพื่อกักตัวนักเรียนที่มีความเสี่ยง ครูและนักเรียนต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่โรงเรียน โรงเรียนจัดให้มีจุดล้างมืออย่างเพียงพอต่อความต้องการ จัดห้องเรียนโดยอาศัยระยะห่างระหว่างบุคคล โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่นักเรียนไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย อย่างเช่นการรับประทานอาหาร โรงเรียนหลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มใหญ่ เปิดประตูหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทเสมอ ทำความสะอาดอุปกรณ์ที่มีการสัมผัสจำนวนมาก และทำความสะอาดห้องเรียนอย่างน้อยวันละสองครั้ง โดยการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ